สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ช่องกานต์แสงทองมีเดีย Channel ครับ แสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลย เบอร์ add ไลน์นะครับ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ ครับ น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกทครับ วันนี้กับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมขอบพระคุณทุกท่านที่กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งช่องให้ อี พี ที่ต้อนรับเข้าสู่ หนึ่งหมื่น Subscribe นะครับ วันนี้ขอบคุณกำลังใจ ทุกกำลังแรงใจที่กดติดตามให้สำหรับช่องกานต์แสงทองมีเดีย Channel จนเรามาถึงบันไดอีกหนึ่งขั้นนะครับ ก็คือ หนึ่งหมื่น Subscribe วันนี้ขอบคุณมากๆเลยสำหรับทุกกำลังใจทุกการติดตามเพื่อนๆชาว YouTube ทั้งหมดเลยนะครับ ที่อยู่ใน วงการหรือว่าอยู่ในช่อง YouTube ด้วยกันกว่า หนึ่งหมื่น Subscribe วันนี้ขอบพระคุณมากๆเลย กำลังใจของทุกๆท่านนะครับ พี่น้องชาวเกษตรกรที่เลี้ยงแพะด้วย แล้วก็เกษตรกรที่ สอบถามราคาแพะ พี่น้องเกษตรกร เอฟ ซี ที่อยู่ในแต่ละภูมิภาคของจังหวัดเลย แล้วก็ ทั่วประเทศนะครับ ภาคกลางภาคเหนือ ภาคตะวันออก ภาคอีสานนะครับ แนะนำหรือว่าส่งข่าวคราวเรื่องของ ราคาแพะให้เราได้รับทราบนะครับ พื้นที่ต่างๆของ หลายๆจังหวัดด้วยกันที่อัปเดตราคาส่งราคาแพะกันเข้ามา บอกกล่าวสำหรับเพื่อนๆ ช่องกานต์แสงทองมีเดีย Channel นะครับ ช่วงบ่ายๆวันนี้กับช่องกานต์แสงทองมีเดีย Channel แล้วก็เพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ ราคาแพะแล้วก็ทั้งข่าวคราวกับตลาดนัดแพะด้วยนะครับ พี่น้องที่สอบถามราคาแพะ เรื่องของแพะเนื้อแพะขุนตลาดส่งออก แพะอีสานส่งออกใต้นะครับ แล้วก็ทั้ง ราคาแพะในช่วง สอง เดือนที่ผ่านมานะครับ ตามที่ได้แจ้งไป สองสาม อี พี ที่แล้ว แล้วก็คุณผู้ชมที่ ติดตาม ข่าวแพะอีสานส่งออกใต้นะครับ ข่าวคราวเกี่ยวกับตลาดนัดแพะและก็กระแสต่างๆของวงการแพะ แพะยกคอกนะครับ กระแสแพะบอลูกผสมนะครับ ซึ่งเป็นแพะที่ได้รับความนิยมในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ทั้ง กระแสแพะ แม่บอเลือดสูงนะครับ สายพันธุ์พัฒนานะครับ ซึ่ง หลายๆฟาร์มก็มีการพัฒนาระหว่างบอลูกผสม ผสมแองโกลผสมชาแนนนะครับ แล้วก็ ผสมสายพันธุ์ต่างๆนะครับ ที่ทำให้แพะนั้นได้น้ำหนักที่ดีขึ้น แล้วก็ หลายๆที่แบบที่พี่น้องเกษตรกรพัฒนาสายพันธุ์กันไปนะครับ ตาม ความถนัดหรือว่า เราอยากจะผสมบอลูกผสมระหว่างอะไรกับสายพันธุ์อะไรนะครับ เพื่อที่จะให้ได้สายพันธุ์ที่มีการพัฒนาที่ดีนะครับ วันนี้ ช่องกานต์แสงทองมีเดียChannel นะครับ บอกให้เพื่อนๆได้รับทราบเรื่องของข่าวตลาดนัดแพะ นัดล่าสุดนะครับ ตลาดนัดแพะราคาหนึ่งร้อยห้าบาทนะครับที่จังหวัดเลยนะครับ แล้วก็ทั้งเพื่อนๆที่อยู่ในจังหวัดต่างๆครับ พี่น้องทางเพชรบูรณ์ หนึ่งร้อยสิบบาท นะครับ ทางอุดรธานีก็หนึ่งร้อยห้าบาทหนึ่งร้อยสิบบาท พื้นที่ทางโคราชนะครับ พี่น้องทางสุรินทร์หนึ่งร้อยห้าบาทหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ใกล้เคียงสำหรับพื้นที่ทางภาคเหนือหนึ่งร้อยห้าบาททางจังหวัดน่านนะครับ พี่น้องทางเชียงใหม่ นะครับ พื้นที่ที่ มีราคาที่ชัดเจนสำหรับเกษตรกรที่เลี้ยงแพะ ราคา ทางสารคามร้อยเอ็ดทางกาฬสินธุ์นะครับ พี่น้องทางร้อยเอ็ดยโสธรนะครับหนึ่งร้อยสิบบาทหนึ่งร้อยห้าบาท นะครับ แล้วก็ราคาแพะในพื้นที่ทางหนองบัวลำพูทางอุดรธานี จังหวัดเลยหนึ่งร้อยห้าบาทหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับ ราคา หน้าฟาร์มก็หนึ่งร้อยสิบห้าบาท ก็แจ้งให้กับ เอฟ ซี ได้รับทราบนะครับ เพื่อนๆก็บอกว่าราคา แพะใต้หนึ่งร้อยแปดสิบบาท ตามราคาที่ เอฟ ซี แจ้งเข้ามานะครับ พี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงแพะนะครับ แล้วก็มีหลายๆท่านที่แจ้งราคาแพะ ทาง นครพนมเข้ามานะครับ จากทางนครพนมนะครับหนึ่งร้อยห้าบาทหนึ่งร้อยสิบบาท เพื่อนๆที่สอบถามราคาเข้ามา แล้วก็เพื่อนๆที่ติดตามรับชมเข้ามานะครับ เลี้ยงแพะบอร้อยเลี้ยงแพะบอลูกผสมนะครับ เลี้ยงแพะบอเลือดสูงนะครับบอสามสายเลือดนะครับ บอแองโกรบอชาแนน สามสายเลือดนะครับ สายพันธุ์พัฒนานะครับที่ได้ทั้งโครงสร้างและก็น้ำหนักตัว และก็ทั้งคุณภาพของนม ด้วยนะครับ กับแม่พันธุ์ชั้นดีชั้นดีของเกษตรกรที่ พยายามที่จะใช้แม่พันธุ์สามสายพันธุ์ มาเป็นทางเลือกสำหรับการผลิตลูกแพะบอลูกผสมนะครับ สายพันธุ์ดีโดยใช้พ่อพันธุ์ บอเลือดสูงนะครับ เลือดสูงหลักๆเลยนะครับ ก็ ราคาก็ตามสภาพความสวยนะครับ ตามโครงสร้างของพ่อพันธุ์ที่ดีสำหรับบอเลือดสูงที่นำมาผลิต พ่อพันธุ์นะครับใน บอลูกผสมสำหรับแม่พันธุ์ก็ต้องมีโครงสร้างที่ดีและมีลักษณะที่ดีนะครับ ก่อนที่นำก่อนที่จะนำมาพัฒนาสายพันธุ์สำหรับเกษตรกรที่เลี้ยงแพะอยู่ในตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าคัดเลือกแม่พันธุ์คัดเลือกพ่อพันธุ์สายพันธุ์ที่ดีสำหรับเกษตรกรที่ เลี้ยงแพะแล้วรู้สึกว่าเราพัฒนาได้ได้ดั่งใจสายพันธุ์ที่ดีกับการพัฒนาสายพันธุ์ที่ผ่านมาประสบความสำเร็จในเรื่องของการพัฒนาสายพันธุ์นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พี่น้องที่ติดตามข่าวข่าวตลาดนัดแพะนะครับ พื้นที่จังหวัดเลย แล้วก็ข่าวแพะที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับ ที่คิดว่าราคานั้นอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าบาท ก็แจ้งไปก่อนหน้านี้ว่า เอฟ ซี ของเราได้ติดตามข่าวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับนัดแพะ ทางสารคามนะครับ ทางร้อยเอ็ดบ้างนะครับ จุดรวมแพะของตลาดนัดแพะทางเขตพื้นที่จังหวัดเลยบ้าง นะครับ หรือว่าพื้นที่ต่างๆของ ทางอีสานนะครับ ตลาดนัดแพะทางจังหวัดเลยนะครับ พี่น้องทางพิษณุโลกนะครับ นครสวรรค์ ร้อยสิบบาทนะครับ พี่น้องทางนครสวรรค์และทางชัยนาทนะครับ ทางกาญจนบุรีครับร้อยหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยห้าบาทนะครับ ก็ข้อมูลก็ตามที่ผมได้มาตามนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ติดตาม ข่าวเรื่องของนัดแพะก็ดี หรือว่าราคาแพะนะครับก่อนหน้านี้นะครับ แจ้งตามที่ เอฟ ซี แจ้งเข้ามาแล้วก็พี่น้องเองที่อยู่ในพื้นที่เองก็น่าจะทราบราคานะครับที่อยู่ในพื้นที่เดียวกันเป็นอย่างดีนะครับสำหรับราคาแพะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับผู้สนับสนุนรายการวันนี้กับน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกท เข้าไปติดตามที่เพจนะครับรายละเอียดของการใช้น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกทก็ดีหรือว่า ติดต่อเรื่องอวิธีการใช้รายละเอียดเรื่องของการใช้แบบกรอกปากสำหรับการถ่ายพยาธิ แบบผสมน้ำนะครับให้แพะกินได้ตลอดทั้งวันนะครับหรือจะเป็นการแบบใช้น้ำหมักผสมผสมอาหารนะครับ น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกทใช้แบบผสมอาหารและก็ใช้แบบกรอกปากสำหรับการถ่ายพยาธิและก็ใช้สำหรับการผสมน้ำหลักๆให้แพะนะครับ น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกทนะครับเบอร์ add ไลน์นะครับติดต่อสั่งซื้อสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ add ไลน์ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ เพื่อนๆที่ติดต่อเรื่องของ น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกทนะครับ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ ขอบคุณทุกกำลังใจทุก การติดตามและก็การสั่งซื้อสอบถามรายละเอียดเข้ามากับน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกท ขอบคุณสำหรับ อี พี นี้ครับลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ